สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พิมพ์ก็จะพา FC มา ชมบรรยากาศ ของอัน ห้วยไร่ อีหลีหน้าว่าสัน <laughs> พอดีแม่พิมพ์มาธุระ ก็เลยผ่านทางมาก็เลยพากัน จอดลงรีวิว เก็บภาพสวยๆฝาก FC ซะถึงมีเลขจะเว้าสู่ฟัง น่าสิโศกไงคักบ่จังว่าแม่พิมพ์ว่านี่ล่ะ ค่ะบรรยากาศเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดดีๆเด้อค่ะ FC เพิ่นเฮ็ดเป็นซุ้มเป็นซุ้มไว้เนาะ อันเท่านี้ล่ะจ้ะ ผู้มาเซลฟี่เนาะค่ะเนาะ มีผู้มาเซลฟี่มีผู้มาเที่ยว ชมบรรยากาศ เก็บภาพสวยๆฝาก FC เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมาก็มาเที่ยวได้เด้อค่ะเด้อ บรรยากาศ บ้านๆเฮานี่ล่ะจ้า ค่ะคุณแม่เวียงคือว่าถึงเลขหลายแท้เนาะเว้าสู่ FC ฟังแหน่ได้เลขมาแต่ไสเนาะจ้า
อ้าวก็เห็นเลขอยู่กล้วยเพิ่น27 72
ครับ จะมาแม่นแท้
อันนั้นพ่อได้ซื้อขนม
<laughs> ก็เลยซื้อน้ำเพิ่นถือเซยติจ้า
จ้าแปลกๆแต่ว่า เห็นสามตัวตาเฮาเนาะเห็นเป็น427เนาะ
เพิ่นของเพิ่นเป็นอีหยังจ้า
ของเพิ่นน่ะเป็น427แต่ว่าเลขออก327ก็เลย
<laughs> อะไรแต่ตัวท้ายอันบ่จ้า
คือตัวท้ายมันกลับเอา
ทางภาคอีสานเฮานี่ล่ะค่ะผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวเด้อ มื้อนี้ แม่พิมพ์ก็มีโอกาสดีเนาะรีวิวให้ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อค่ะ มีหยังก็อัน เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะมีอิหยังดีๆก็นำเสนอจ้ะ ให้เป็นแนวทางเด้อมื้อนี้สิเว้าเรื่องเลขให้ฟังเนาะ อันคุณแม่เวียงเพิ่นบอกว่าเพิ่นขี่รถมาวังหนึ่งนี่มีเรื่องดีๆสิเล่าสู่ฟังว่าซั่น เอาคุณแม่เวียงคือว่าอันสิเว้าอีหยังสู่ FC ฟังเนาะจ้า
อ๋อ หนึ่งหันมาขับรถมา รถเอ้ยไอ้งูตัดหน้าตั้งสองเทีย ลองเบิง เลขทะเบียนกับ818จ้า
งูตัดหน้าบ่จ้า
จ้าเพราะว่าไปสิเหลือ8818นี่ล่ะจ้า
จ้า
เพราะว่ามันตัดทั้งสองเทียนะแลนมันซื้อรถกับงูกับแลนตัดหน้าสีหน้า
สองตัวเลยบ่จ้า
สองตัวจ้า
มันแม่นสิเป็น82ติ
<laughs> ลองเบิง
เด้อค่ะคนโศกคนหมานเด้องวดบางหนึงนี่เราก็ถืออยู่เด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้ว่าขี่รถมาจากอันทำธุระมันบ่จ้า
จ้า
งูผ่าน หน้ารถตัดหน้าสองเทื่อมันบ่จ้า
จ้า
เอา
คือสิตัดหลายเทียแท้ก็ยังงงอยู่
เอางูสองตัวก็เป็น82อันแล้วเนาะ72อีก72ออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ72ออกแล้วมันก็สิเป็น82แล้ว
สองห้วย
หรือสิเป็น 77
งวดบางหนึ่งคือ72
ริวก็ได้ตัวดีเนาะค่ะเนาะงูตัดหน้ารถเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คุณแม่เวียงเพิ่นก็เลยให้ตัวดีฝาก FC ด้วยค่ะ นี่ค่ะหม่องนี้เพิ่นก็มี กาแฟมีหยังขายเนาะค่ะเนาะ แต่อยากมาก็มาได้เด้อค่ะเด้อ กระต่าย จ้ะ นี่จากคุณแม่เวียงจะนำโชคให้ FC เด้อค่ะเด้อ ว่าสิมานี่งูตัดหน้ารถแล้ววะ818เนาะค่ะเนาะ เลขท้ายสามตัวเท่านี่ล่ะ818จัดไปโลด8818ตัดหน้าสองตัวเลยจ้ะงู ค่ะ ห้วยไล่อีหลีนะว่าซั่น เด้อรถเพิ่นนี่ <laughs> จอดไว้นี่รถ โบราณรถน้ำโศกเอาเนาะค่ะเนาะ สองตัวก็เลยพากันซื้อทะเบียนรถนี่ค่ะ181นี่เนาะค่ะเนาะ โศกหมานลำด้วยน้ำกันนี่ค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เวียงเด้อให้ FC ถือนำในเด้อจ้ะ
ผู้โชคผู้หมาน
ผู้โศกผู้หมาน ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ